เป็นการเซ็นรับรองการขอเองด้วยซ้ำเออเอ้ามันยังไงเบื้องต้นครับคุณผู้ชมพบเจ็ดรายที่ปรากฏชัดเจนว่ารับรองคุณสมบัติตนเองในการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฮะย้ำนะว่าขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะฮะทั้งบางคนเนี่ยเขาก็มีขอให้ครอบครัวซะด้วยนะให้คู่สมรสด้วยนะเอ้าคุณผู้ชม งงนะฮะ งงจริงๆเลยเรียกได้ว่าพฤติกรรมขัดแย้งกันไปหมดฮะแม่เจ้าก็จะล้มแต่เครื่องราชก็จะเอานะสิครับคุณผู้ชมครับ มันใช่ไหมวะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมันใช่ไหมวะโอ้โห ตบมือครับ แน่นอนฮะมีเรื่องที่จะต้องมาถกมาเถียงมาถามกันอีกเช่นเคยกับคำถามที่ว่ามันใช่ไหมวะครับคุณผู้ชมและแน่นอนครับโอ้โหหนีไม่พ้นเรื่องนี้จริงๆฮะโอ้โห ฮะขอบคุณนะขอบคุณนะ หนีไม่พ้นเรื่องนี้ ฮะขอบคุณนะโอ้โหขอบคุณมากฮะหนีไม่พ้นจริงๆฮะเรื่องราวฮอตฮิตประจำสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะฮะกับการเปิดเอกสารเจ็ดก้าวไกลครับคุณผู้ชมนะฮะที่ได้รับเครื่องราชเนี่ยนะครับแต่ว่ามีการเซ็นรับรองด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็พบว่ามีขอให้ภรรยาอีกซะด้วยนั่นมันยังไงล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเท้าความกันสักนิดฮะคุณผู้ชมจากที่ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะจำนวน สามหมื่น กว่าคนเนี่ยนะฮะขณะที่ Facebook ครับ Facebook Page ซึ่งต้องพิสูจน์เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวครับคุณผู้ชมโดยระบุเนื้อหาดังนี้ฮะว่าเนื้อหาจากการตรวจสอบรายชื่อหลังมีการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แล้วโดยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกได้กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่สมาชิกรัฐสภาและผู้ที่เกี่ยวข้องในวงงานรัฐสภาทั้งนี้จากการตรวจสอบต่อไปก็ยังพบข้อความที่น่าสนใจและก็น่าตั้งข้อสังเกตอย่างยิ่งฮะสำหรับรายชื่อเพราะมีบรรดาสสของพรรคฝ่ายค้านฮะอย่างก้าวไกลเป็นจำนวนหลายคนเลยครับคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นอาทิเช่นคุณวิโรจน์นะฮะที่ดังๆเนี่ยนะฮะแล้วก็มีอีกหลายคนมากมายเลยครับคุณผู้ชมนะต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะนางสาวจุฑาทัศน์เหล่าธรรมทัศน์เนี่ยนะฮะหรือว่าน้องพลัมสสบัญชีรายชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงกรณีดังกล่าวด้วยซึ่งน้องพลัมเองก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชด้วยนะฮะอย่างไรก็ตามครับหลังจากการโพสต์ข้อความดังกล่าวของน้องพลัมก็มีคนเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกันมากมายนะฮะและก็พบว่ามีบางคอมเมนต์ครับที่ตั้งข้อสงสัยนะถึงการที่การจะได้รับพระราชทานเนี่ยว่าต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างทำให้น้องพลัมเนี่ยก็เข้ามาตอบฮะน้องพลัมก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยตัวเองเลยโดยคนที่เขาถามเนี่ยก็เมนเข้ามาแบบนี้ฮะว่าแอบงงบางพวกไม่ชอบแต่ได้รับตกลงเขาได้ทำเรื่องขอหรือว่าท่านประธานชวนเสนอข่าวหลายแง่เหลือเกินไม่รู้จะเชื่อใครน้องพลัมก็เลยตอบให้คลายข้อสงสัยทุกอย่างก็ตอบว่าต้องกรอกแบบฟอร์มของสสเพื่อขอรับพระราชทานค่ะอ้าวอ้าวมันยังไงล่ะครับเนี่ยต้องขอพระราชทานนะคุณผู้ชมนะฮะต้องมีการเซ็นใบ แบบฟอร์มกรอกแบบฟอร์มเพื่อขอรับพระราชทานนะฮะคุณผู้ชมนะเออคลายข้อสงสัยกันไปซึ่งล่าสุดครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีรายงานเผยแพร่ออกมาจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับการขอพระราชทานเครื่องราชของสสพรรคก้าวไกลที่แม้แนวร่วมเดียวกันเนี่ยฝ่ายเดียวกันเองก็ออกมาโจมตีนะฮะถึงการกระทำดังกล่าวที่ถือว่าเป็นสิทธิ์แต่ขัดกับจุดยืนแนวทางของพรรคที่แสดงท่าทีเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่สนับสนุนม็อบปฏิรูปสถาบันนั่นเองซึ่งก็มีพฤติกรรมที่จาบจ้วงและก็ล่วงละเมิดอย่างรุนแรงด้วยนะคุณผู้ชมนะรวมทั้งพรรคก้าวไกลเองก็เป็นตัวตั้งตัวตีด้วยซ้ำที่จะเสนอสภาผู้แทนราษฎรในการแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะคุณผู้ชมนะซึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นกฎหมายที่คุ้มครองการหมิ่นประมาทสถาบันซึ่งอีกด้านความเคลื่อนไหวหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในวันเดียวกันนี้นะฮะกับรายงานที่ออกมาตอบโต้คำกล่าวอ้างของคนบางคนที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชโดยอ้างว่าไม่รู้เรื่องทางรัฐสภาเขาเป็นผู้ดำเนินการขอพระราชทานให้แต่มีเอกสารที่เผยแพร่กันอยู่นะคุณผู้ชมในขณะนี้นะฮะซึ่งพบว่าเป็นแบบฟอร์มในการขอพระราชทานเครื่องราชโดยมีข้อเท็จจริงเป็นประจักษ์พยานลายมือชื่อที่เอกสารดังกล่าวมีการเซ็นรับรองด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะเป็นการเซ็นรับรองการขอเองด้วยซ้ำเออเอ้ามันยังไงเบื้องต้นครับคุณผู้ชมพบเจ็ดรายที่ปรากฏชัดเจนว่ารับรองคุณสมบัติตนเองในการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฮะย้ำนะฮะว่าขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะฮะ เหนื่อย เออไม่ใช่อยู่ๆได้กันมาต้องมีการเสนอขอขึ้นไปนะคุณผู้ชมนะทั้งบางคนเนี่ยเขาก็มีขอให้ครอบครัวซะด้วยนะให้คู่สมรสด้วยนะเอ้าคุณผู้ชม งงนะฮะ งงจริงๆเลย เรียกได้ว่าพฤติกรรมขัดแย้งกันไปหมดฮะแม่เจ้าก็จะล้มแต่เครื่องราชก็จะเอานะสิครับคุณผู้ชมครับมันยังไงล่ะครับเนี่ยนะคุณผู้ชมเอ้าก็ต้องถามนะครับว่ามันใช่ไหมวะซึ่งคุณผู้ชมครับจนหลายคนเนี่ยเขาก็มาออกมาออกมาแซวนะออกมาถามกันนะฮะว่าเออสู้ไปกราบไปนะคุณผู้ชมนะเออเอาตามนั้นแหละครับคุณผู้ชมนะอ่ะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันครับและพบกับผมได้ใหม่ในรายการมันใช่ไหมวะกับผมพาทิตย์วิวัฒน์มสกุลสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ See ya. <laughs> มันใช่ไหมวะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย